สวัสดีครับ นานๆพบกันทีนะครับ ที่ช่องลำไยคุณหนูนะวันนี้ผมจะพามาดู มารูนะครับปั๊มมารูที่ผมเคยทำคลิปไปรอบที่แล้ว ที่ติดอยู่กับเครื่องยันม่านะครับ แต่ตัวนี้ ผมใช้ติดอยู่กับเครื่องเบนซินนะครับ13แรงนะครับ หลายๆท่าน <laughs> หลายๆท่านถามว่า ปั๊มมันจะปั่นไหวไหมนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องเบนซินนะครับเพราะปั๊มมันหนักปั่นไหวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเอามาใช้งานจริงนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ติดเลยครับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะ มีรูหยอดน้ำมันนะครับ ไว้เลี้ยงซีลกันน้ำนะครับ3รูนะครับ ก่อนใช้เราก็หยอดนะครับ นี่ครับจะมีรูหยอดน้ำมัน ต้นลำไยไม่สูงนะครับ ปรับอยู่ที่50บาร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่า ความแรงเป็นยังไงบ้างนะครับ ฉีด2สายนะครับ เพราะแปลงนี้ลำไยต้นไม่สูงนะครับ ปรับอยู่ที่แค่ประมาณ50บาร์นะครับ นี่สายแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูสาย2นะครับ ดูความแรงของ ละออง ยานะครับ ที่ฉีดไปนะครับ นี่สายเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูสายเส้นที่2นะครับ วันนี้เปิดตาดอกนะครับ แปลงนี้ทำสารไปแล้วนะครับ ฉีดทางใบ4รอบเสร็จไปแล้ว แล้วก็ กำลังเปิดตาดอกนะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นที่2นะครับ สองเส้นนะครับ นะฮะ ต้นขนาดนี้เราปรับอยู่ที่50บาร์ฮะ2เส้น แต่ถ้าต้นใหญ่กว่านี้เราก็สามารถปรับไปที่60บาร์ถึง70บาร์ได้นะครับ แต่ภาษาชาวบ้านชอบเรียกเป็นปอนด์นะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ปอนด์นะครับ เป็นบาร์นะครับ เป็นบาร์ สองเส้นสบายๆนะครับ ความแรงของปั๊มมารูนะครับ ผมใช้เครื่องเบนซินฉุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องสูบเดี่ยวคูโบต้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อย หนักแรงมากครับเขาจะเบาแรง